สีน้ำเงินแรกของโลกที่สร้างมาจากน้ำมือมนุษย์ นี่คือสี Egyptian Blue เป็นสีน้ำเงินเข้มสดให้ความรู้สึกสงบ ลึกลับ ศักดิ์สิทธิ์ สีเนี้ยมีอายุมานานกว่า สี่พันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลสำคัญมากสำหรับชาวอียิปต์ เพราะว่าเป็นตัวแทนของความเจริญ เกี่ยวข้องกับท้องฟ้า เทพเจ้า แม่น้ำไนล์ในอดีตเนี่ย pigment สีจากธรรมชาติก็จะมีความเป็นสีแดงๆ น้ำตาลน้ำตาลใช่ไหม การจะได้มาซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยก็ต้องทำมาจากแร่ลาพิสลาซูลีซึ่งหายากแล้วก็มีราคาแพงมากๆ ชาวอียิปต์โบราณก็เลยแบบฉันก็ทำมันขึ้นมาเองเลยสิงี้ วิธีการสังเคราะห์สีนี้มาไม่มีข้อมูลบอกแน่ชัด แต่ว่ามีบันทึกบอกไว้ว่า สีนี้เกิดจากการผสมของซิลิก้า ทองแดง ปูนขาว และนาตรอน เผาในอุณหภูมิ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน องศา จนได้ออกมาเป็นก้อน pigment สีน้ำเงินเข้ม ซึ่งคนอียิปต์ชอบมากเอาไปใส่ในทุกอย่าง และสีนี้ก็คือถูกใช้มาเป็นระยะเวลานานหลายพันปี จนถึงช่วงโรมันล่มสลาย เป็นความเก่งของศิลปะแล้วก็วิทยาศาสตร์ปื้มเข้าด้วยกัน คิดว่าไงครับ สีไหนน่าคุยกันอีก